ชนะสี่แมตช์ติดต่อกัน ตอนนี้ทีมซาริเยของน้องบุ๋มบิ๋มและน้องเพียว ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่แปดของตารางแล้ว โดยเฉพาะแมตช์วันที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งทีมซาริเยสามารถเอาชนะทีมโบลูไป สาม เซตรวด เลิกเป็นเจ้าแม่ห้าเซต ปิดท้ายเลกแรก ลงไปอย่างสวยงาม เป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้บรรดา เอฟ ซี มีกำลังใจเชียร์กันต่อ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่พงษ์วาไรตี้กีฬาบันเทิงประเพณี สำหรับคลิปนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูอันดับตารางของสาวๆวอลเลย์บอลในลีกตุรกี สุตาลาลิจี้กันว่าแต่ละทีมอยู่อันดับที่เท่าไหร่กัน ซึ่งตอนนี้ในเลกแรกก็แข่งไปครบ สิบสาม แมตช์ยังเหลืออยู่อีกเพียง สี่ ทีมที่ยังแข่งไม่ครบ คือทีมเอ็กซ่าชิบาซี่ วากิฟแบงค์ ทีมโบลู และทีมไอดีนะครับ ยังแข่งอยู่ที่ สิบสอง แมตช์ แต่ก็จะไม่มีผลต่อคะแนนนะครับ เพราะว่าคงจะตามกันไม่ทัน เรามาดูอันดับที่หนึ่งกันเลยครับ ทีมเอ็กซ่าชิบาซี่ตอนนี้นะครับ แข่งไป สิบสอง แมตช์ ชนะรวดนะครับ มี สามสิบหก แต้ม อันดับสอง วากิฟแบงค์นะครับ แข่งไป สิบสอง แมตช์ ชนะ สิบเอ็ด แพ้หนึ่งนะครับ มี สามสิบสอง แต้ม อันดับสาม ทีมเฟเนบาเช่ แข่ง สิบสาม ชนะ สิบ แพ้ สาม มี สามสิบ แต้ม ทีมอันดับสี่นะครับ ที เอช วาย นะครับ แข่ง สิบสาม ชนะ สิบ แพ้ สาม มี ยี่สิบเก้า แต้ม อันดับที่ห้า กาลาตาสราย แข่ง สิบสาม ชนะ แปด แพ้ ห้า มี ยี่สิบสี่ แต้ม อันดับที่หกนะครับ นิลูเฟอร์นะครับ แข่ง สิบสาม ชนะ แปด แพ้ ห้า มี ยี่สิบห้า แต้ม อันดับที่เจ็ด ทีมคูกูโรวาแข่ง สิบสาม ชนะ หก แพ้ เจ็ด มี สิบเจ็ด แต้ม อันดับที่แปดนะครับ เป็นทีมซาดิเยของน้องบุ๋มบิ๋ม ชัชออนโมกศรี และน้องเพียว อัชราพรโคยศ สองนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยของเราครับ อยู่อันดับที่แปด แข่ง สิบสาม ชนะ หก แพ้ เจ็ด มี สิบห้า แต้ม อันดับที่เก้า ทีม คูเซบารูนะครับ แข่ง สิบสาม ชนะ ห้า แพ้ แปด มี สิบหก แต้ม อันดับที่สิบ ทีมไอดินนะครับ แข่ง สิบสอง ชนะ สี่ แพ้ แปด มี สิบสี่ แต้ม อันดับที่สิบเอ็ดครับ ทีมอาคารา พี ที ที แข่ง สิบสาม ชนะ สี่ แพ้ เก้า มี สิบสอง แต้ม อันดับที่สิบสองครับ ทีมซิกุต้าช็อป แข่ง สิบสาม ชนะ สาม แพ้ สิบ มี สิบ แต้ม อันดับสิบสามนะครับ ทีมโบลู แข่ง สิบสอง ชนะ สอง แพ้ สิบ มีอยู่ เจ็ด แต้ม และอันดับที่สิบสี่นะครับ ทีมอีแบงค์นะครับ แข่ง สิบสาม ครบแล้วนะครับ ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ มีอยู่ ศูนย์ แต้ม ทีนี้เรามาดูสถิติ สี่ เกมหลังสุดของทีมซาริเย ว่าชนะใครบ้างนะครับ วันที่ สิบเอ็ด เดือนธันวาคมนะครับชนะทีมไอดิน สามต่อสอง เซต วันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับชนะคูเซบารู สามต่อสอง เซต วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับชนะคูกูโรวา สามต่อสอง เซต และวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ทีมซาริเยของน้องบุ๋มบิ๋ม และเพื่อนๆนะครับสามารถชนะโบลู สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ปิดตำนานเจ้าแม่ห้าเซตนะครับปิดท้ายเลขแรก ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับที่สาวๆทีมซาริเยมอบให้กับบรรดา เอฟ ซี ของพวก เธอนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับสาวๆซาริเยทุกคนและ พวกเราในฐานะ เอฟ ซี ของซาริเยนะครับ เอฟ ซี ของน้องบุ๋มบิ๋มน้องเพียวนะครับก็ขอแสดงความดีใจกับสาวๆทุกคนด้วยนะครับ ดีใจและก็มีแรงใจเชียร์พวกเธอกันต่อนะครับ และสาวๆซาริเยคนหนึ่งครับที่เตรียมย้ายทีมไปคือน้องลิล่านะครับลิล่าเชงกูลมือเซตนะครับที่ เตรียมอำลาทีมซาริเยก็ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเธอนะครับที่เนาะ น้องเขาเล่น กับทีมไม่ได้นะครับเพราะระบบของทีม นะครับ พอมาเซตแล้วไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนๆนะครับ ก็น้องก็ต้องไปแสวงหาที่ที่ดีกว่านะครับเพราะว่าน้องไม่ได้รับโอกาสให้ลงนะครับก็ ระบบของทีมเป็นยังไงก็อยู่ที่ผู้จัดการทีมนะครับหรือสตาฟโค้ช นะนะครับ ซึ่งอ่า เอฟ ซี ทุกท่านก็ติดตามดูก็คงจะเห็นนะครับ ก็สังเกตดูนะครับตั้งแต่น้องลิล่าเชงกูลไม่ได้ลงมาเซตนะครับ ก็ทำให้ซาริเยชนะรวดนะครับเนาะนะครับ เราก็ไม่ว่ากันนะครับซึ่งไม่ใช่ว่าลิล่าเชงกุลนะครับ ฝีมือไม่ดีนะครับแต่ด้วยสเต็ป การเซตต่างๆอาจจะไม่เข้ากับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายครับเพราะน้องลิล่าเชงกุลนะครับก็เป็นเพื่อนที่ดีกับน้องบุ๋มบิ๋มและน้องเพียวของเรานะครับเธอ ก็ช่วย take care และก็ช่วยสอนวัฒนธรรมประเพณีในการใช้ชีวิตที่ตุรกีให้กับสองสาวทีมชาติไทยของเราก็ ในฐานะแฟนคลับของลิล่าคนหนึ่งก็ขออวยพรให้น้องลิล่าเชงกุล เธอจงมีอนาคตที่รุ่งโรจน์กับทีมใหม่ที่สดใสนะครับก็ขอให้ เธอประสบความสำเร็จในอาชีพการเป็นนักวอลเลย์บอลของเธอนะครับ แฟนคลับชาวไทยของน้องบุ๋มบิ๋มและน้องเพียวจะไม่ลืมเธอเลยนะครับที่เธอเป็นมิตรภาพที่ดีช่วยสอนช่วย take care และช่วยดูแลน้องเพียวและน้องบุ๋มบิ๋มในระหว่างที่อยู่ทีมซาริเยด้วยกันขอให้เธอโชคดีนะลิล่าเชงกุล ขอให้โชคดีรักและคิดถึงเธอเสมอตลอดไปนะลิล่าเชงกุลจาก เอฟ ซี ชาวไทย ต่อไปเรามาดูสเต็ปนะครับผู้ทำสกอร์สูงสุดของลีกซูเตลาลิจี้ของตุรกีกันครับสำหรับอันดับหนึ่งนะครับก็เป็นของทิยานาบอสโควิด จากทีมเอ็กซ่าซีบาซี่นะครับ อันดับสองเป็นของอิโกโนนะครับจากทีม วากิบแบงค์ และสาวๆซาริเยของเรานะครับก็ติดอันดับ top กับเขาด้วยนะครับโดยน้องคิมเบอร์รี่ดริวนิออก บีหลังคนเก่งนะครับของซาริเยนะครับ อยู่ในอันดับที่เก้า และน้องบุ๋มบิ๋มชัชวรโมกศรีของเรานะครับ หัวเสาคนเก่งของทีมชาติไทยของเรานะครับอยู่ในอันดับที่สิบสองนะครับ สำหรับแมตช์ การพบกับทีมโบลูในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับถ้าแฟนคลับท่านใดไม่ได้รับชมการ ถ่ายทอดสดนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ที่ช่อง ที อาร์ ที นะครับซึ่งภาพชัดระดับ เอช ดี เลยนะครับก็ต้องขอบคุณช่อง ที อาร์ ที Star นะครับที่ ถ่ายทอดสด มาให้แฟนคลับชาวไทยได้ชมนะครับซึ่งอีกช่องหนึ่งนะครับเราก็ไม่อยากเอ่ยถึงนะครับเขาก็ไม่ให้เขาปิดกั้นนะครับไม่ถ่ายทอดให้แฟนคลับชาวไทยของเราได้ชมนะครับเพราะว่า เวลาไปชมการถ่ายทอดสดนะครับแฟนคลับชาวไทยของเราส่วนมากก็จะพูด เกรียนนะครับอาจตรงๆครับพูดชอบเกรียน คีย์บอร์ดนะครับก็เขาเลยไม่ถ่ายทอดให้ดูนะครับก็ ขอบคุณช่อง ที อาร์ ที ครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับแฟนคลับท่านใดอยากเข้าไปชมก็เข้าไปชมย้อนหลังได้อีกนะครับ ซึ่งแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็ขอจบลงเพียงที่นี้ก่อนนะครับขออภัยเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ไม่ได้นำความเคลื่อนไหวของน้องๆสาวๆทีมชาติไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น ลีกเจแปนหรือลีกตุรกีหรือลีกอื่นใดในโลกหรือกีฬาอื่นใดนะครับเพราะว่า ช่วงที่หายไปนะครับแอดมิน ไม่สบายนะครับเสียงยังไม่คืนมานะครับตอนนี้ก็ พอมานิดหนึ่งนะครับพอพูดได้นะครับก็เลยคิดถึงแฟนๆ นะครับก็เลย นำคลิปนี้มาฝากทุกท่านนะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ที่ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับท่านชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ